สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเคยครับผม จากสมชายเรซซิ่งครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับผมที่กำลัง ซ่อม เวฟร้อยยี่ห้าครับอยู่ครับ ตอนนี้เครื่องก็ ประกอบเสร็จแล้วครับ เครื่องยนต์ประกอบเสร็จแล้วแต่คราวนี้ก็เหลือล้างคาบูครับ ก็อย่างที่บอกไปในครั้งแรกครับผมว่ารถคันนี้สกปรกมากครับ ทั้ง คาบูทั้งตัวรถครับ ล้างจนเหนื่อยครับ ตอนนี้ก็จะล้างคาบูครับผมมาล้างคาบูให้ชม คือต้องต้องมาทำให้ดูดีที่สุดครับ ต้องทำให้ให้ดีที่สุดครับ ไม่ใช่ว่าดูดี คือได้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ แต่ว่าเราก็ทำให้ดีที่สุดครับ นี่คือการล้างคาบูที่ถูกต้องครับผม นี่คือกำลังล้างข้างนอกอยู่ครับ คือทำข้างนอกให้สะอาดก่อนครับ เพราะว่า ข้างนอกมันสกปรกมากครับมีแต่ขี้ดินครับ คือเราล้างข้างนอกให้สะอาดก่อนแล้วก็เราค่อย อ่าเข้าไปข้างในครับ ค่อยรื้อออกมาครับ ก็ไม่รู้ว่าจะสะอาดแค่ไหนครับ เหนื่อยนะครับเนี่ย ยากเหมือนกัน แค่นี้นะครับ หมดน้ำมันเยอะครับ นี่ก็จะเอาลมมาเป่าครับ เป่าแล้วก็จะถอดข้างมาออกมาทำความสะอาดครับ แล้วก็นี้ก็จะถอดล้างทำความสะอาดเป่าข้างในครับผม จะให้ดีแล้วก็ แน่นครับ แน่นมาก งั้นก็มันแน่นก็ไม่ถอดครับ ถอดเฉพาะตูดคาบูครับ จุดหมายก็คือ ถอดตูดคาบูออกมา เป่าล้างครับ แล้วก็เป่าลมในช่องนมหนูครับ เป่าในช่องนมหนูให้มัน สะอาดครับ นี่เขาเรียกว่าถ้วยคาบูครับ ถ้วยคาบู อันนี้สลัก สลักลูกลอยครับอันนี้เขาเรียกลูกลอยครับอันนี้เรียกเข็มลูกลอยครับ ตอนนี้ก็ตัวนี้ก็เป็น ตรงแบนหายครับเดี๋ยวหาไขควงแบนก่อนครับ ไม่รู้จะออกหรือเปล่าไขควงแบน เล็กไปหน่อยอ่าออกครับ อันนี้เรียกนมหนูอากาศครับ นี่เรียก นมหนูน้ำมันครับ เราใช่ ตัวนี้เรียกนมหนูน้ำมันครับ ตัวนี้เรียกนมหนูอากาศครับบอกพูดกลับกันครับขอโทษด้วย แล้วก็นี่คือสกรู สกรูจูนอากาศครับ ก็ต้องถอดออกมาเป่าครับ รถเป็นรถคันนี้เป็นรถที่ ค่อนข้างจะ สภาพแย่มากครับ คันยังไม่ออกนะครับ นั่น ขอเวลาแป๊บนึงครับซ่อมไขควงแบนกัน ตอนนี้เราก็จะถอด สกรูจูนอากาศครับ จะมีสปริงครับแล้วก็จะมีแหวน แล้วก็จะแหวนแล้วก็จะมีเอ่อ โอริงตัวเล็กๆอยู่ข้างในครับผม เวลาเราเป่าเราก็ระวังมันกระเด็นหายครับ ตัวนี้เป็นสกรูปรับเร่งครับ ที่ว่ามันจะออกไหมครับ จะเคาะเคาะเคาะ ก็ให้สกรูที่ว่ามัน แหวนแล้วก็ โอริงออกมาครับ โอริงออกมาแล้วครับ มีแค่โอริงครับ มีแค่โอริงแต่ว่าแหวนตัวเล็กๆแบบนี้ ไม่เห็นครับไม่มีนะครับ แต่ว่าเคยล้างกายเคยอะไรมาแล้วครับก็มันก็เลยใส่ไม่ครบครับ แล้วก็มาดูว่า วัวครับ ดูนมหนูอากาศครับมันไม่ทะลุครับ แล้วก็หาอะไรแหย่ให้มันทะลุครับ นี่ครับ เป็นลวดสลิงเล็กๆครับ เส้นจะกลมๆครับ ถามว่าเอามาจากไหนครับตัวนี้ตัวนี้ เอามาจาก สายในคัดครับสายในคัด เส้นที่อยู่ว่าอยู่กลางกลางกลางของมันนะครับมันจะตรงครับ มันจะไม่บิดไม่เบี้ยวครับมันจะไม่งอแบบนี้ครับ อันนี้เส้นอยู่รอบๆนอกมันครับแต่เส้นในในในสุดของมันจะมีเส้นเดียวครับนี่คือเส้นที่กลมครับ แล้วก็เหมาะที่จะเอามาแหย่ นมหนูออกจูนอากาศนมหนูอากาศครับ หรือว่าแหย่นมหนูได้ทุกรุ่นครับผม อันนี้ก็เป็นนมหนู อากาศครับนมหนูน้ำมันครับตัวนี้ เราก็แหย่ครับ แหย่มันทะลุ ปกติครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะใช้ลมเป่าครับ ใช้ลมเป่าครับเป่าให้มันทะลุครับ เป่าให้ทะลุครับ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการประกอบ คาบูครับผม พอทำความสะอาดเสร็จแล้วคาบูครับ <coughs> ประกอบครับ เราก็ใส่ นมหนูอากาศเข้าไปก่อนครับ สกรูกูจูนอากาศเข้าไปก่อนครับมันจะอยู่แบบนี้ครับเห็นนะครับ นี่ครับ มันจะอยู่แบบนี้ครับ จะมีสปริงแล้วก็มีแหวนเล็กๆแล้วก็มีโอริงเล็กๆครับ นี่คือคือสกรูจูนอากาศครับ แทบจะทุกรุ่นครับจะเป็นแบบนี้ครับ ใส่เข้าไปครับ เราหมุนเข้าไปให้สุดครับ แล้วก็คลายออกมาครับ คลายออกมาประมาณสองรอบครับสองรอบครึ่งครับประมาณนั้นครับ นี่ครับมาดูนะครับ หนึ่งรอบครับหนึ่งรอบนี่คือคืออย่างนี้ครับ สองรอบครับ สองรอบครึ่งครับผมนี่ครับประมาณนี้ครับนี่คือการจูนครับผมนี่คือการจูนอากาศครับ รอบหนึ่งรอบหนึ่งไม่ใช่ว่าหมุนหมุนรอบกับ หมุนหมุนแบบนี้นะครับรอบหนึ่งไม่ใช่นะครับนี่นี่กลายเป็นสองรอบแล้วนะครับ ภาษาช่างก็คือรอบหนึ่งก็ รอบหนึ่งคือ หนึ่งรอบ สองรอบ แล้วก็สองรอบครึ่งครับนี่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ ใส่ นมนูอากาศเข้าไปครับนมนูน้ำมันครับขันครับ นี้คันนี้คงได้ยินเสียงครับ ก็เหลือใส่ อ่าเหลือทำท่อครับท่อไอเสียครับท่อไอเสียมันแตกครับ แค่ทำท่อไอเสียครับใส่คาบูประกอบคาบูเข้าไปแล้วก็ เชื่อมท่อไอเสียใหม่ครับเชื่อมคอท่อใหม่ครับ น่าจะได้ยินเสียงครับวันนี้ได้ยินเสียงแน่นอนครับ ฝากติดตาม ผลงานนะครับนี่ครับใส่ เข็มลูกลอยครับใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ ครับเรียบร้อยครับ เหลือแค่ใส่ฝาครับ ใส่ถ้วยคาบูครับ โอลิงก็ ยังพอใช้ได้อยู่ครับ ยังมีความหนึบอยู่ครับไม่เหนียว ไม่แบบว่า แบบว่าไม่ตายครับไม่ด้านเกินเกินไปครับ เพราะว่าตอนที่มา นมโนน้ำมันก็ไม่ท่วมครับ ก็แปลว่าคาบูยังโอเคอยู่ครับ แต่แค่ว่าเครื่องกับ ระบบมันครับรูอากาศรูอะไรมันตันครับ ก็เลยเอามาทำใหม่ครับ มาเช็คใหม่ให้ทุกอย่างครับ เช็คทั้งเครื่องครับคันนี้ เช็คลูกสูบเช็ควาล์ว เช็คหลายอย่างครับแทบจะทั้งคันนะครับ ก็เลยมีเวลา มีคลิปให้ดูเยอะครับ ก็คือถ้าดูจนจบทุกคลิปก็ อาจจะทำได้เลยครับสำหรับคนที่มี ความรู้ใจรักใจความเป็นช่างครับผมเสร็จแล้วครับการล้างคาบูครับผม ก็ ใครที่รับชมนี้แล้วคลิปนี้แล้วก็ เห็นว่าดีมีประโยชน์ถูกใจก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม เห็นไหมครับการล้างคาบู แบบละเอียดครับผม ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่า จะมีคลิปอาจจะเป็นยังไงครับอาจจะเป็น คลิปสตาร์ทครับผม ว่าเครื่องมันนิ่งไหมหรือเปล่าครับผม ใครมีปัญหาอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมไม่รู้เข้าใจอะไรก็สอบถามได้ครับ ก็จะตอบให้ทุกคลิปครับผมทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ